อ่ะ
อยากดูแล้วอะอืม
ไปแล้ว
ไม่
ขยี้ขยี้ขยี้
ครับผม
ขยี้นะโอเคค่ะอ่ะสามสอง
สวัสดีครับ
สามสองหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ได้เลิก
ครับ
ครับ
แล้วค่ะ
ครับผม
กันอีกรอบแล้ว
ใช่
เป็นยังไง
จะบอกว่าคือครั้งที่แล้วเนี่ยพี่บีเขาบอกว่าคุณเนี่ยดูดความรู้เรื่องบาสไปตอนนี้เก่งสุดๆเลย
ก็ถือว่าถือว่าเราสอนแล้วไม่ผิดหวังอะไรเงี้ยก็แบบว่ายิงแม่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
lay up ได้
ใช่ ใช่
เขาบอกว่าดูดความรู้เข้าไปเยอะมาก
<laughs> ไม่น่านะ
เออทำไมอยากจะมาแย่งตำแหน่งเหรอแย่งตำแหน่งบาสเหรอ
ไม่แย่ครับไม่แย่
แล้วคือพอถ่ายจบไปแล้วเรามีแบบว่าชวนกันเล่นบาสต่อไหม
ไม่มี
ก็คือเอียนเอียนไปเลยเอียนเรื่องบาสไปเลย
ไม่มีเลย
แสดงว่าตอนนั้นใช้เวลาอยู่กับบาสกันแบบ
ใช่เพราะแบบถ่ายถ่ายเออใช่ถ่ายแต่ละวันนี่คืออยู่แต่กับบาสอะไรเงี้ยครับผม
ใช่เหมือนอยู่จนชิน
เต็มสิบให้คะแนนลูกศิษย์เท่าไหร่คะ
โหให้ร้อยเลยฮะให้ร้อยเลยฮะแบบตั้งใจถือว่าตั้งใจครับ
เราไม่ชวนมาแบบว่ารวมทีมเล่นบาสกัน
โอ้ผมไม่ผมไม่น่าไหว
ตอนนี้คือเราคืนครูหมดแล้ว
<laughs>
ไม่คืนครับไม่คืน
ไม่คืน
ยังมียังมี
ก็ยังพอได้
ยังมี basic อยู่
ยังพอได้อยู่
แต่ก็คือเราจริงๆอะคือเราเป็นคนชอบเล่นบอล
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเล่นบาสก็ได้ครับ
ชอบเล่นบอล อ่าแล้วตอนนี้ชอบอะไรมากกว่ากัน
ก็
บอล
ก็ชอบเล่นบอลมากกว่า
แล้วไม่ชวนเขาไปแบบเตะบงเตะบอลบ้างเหรอ
ช่วยครับแต่ว่าพี่มีนแบบว่า
ไม่แต่คือประเด็นคือจริงๆอยากไปเตะบอลมากด้วยความที่บาสแก๊งมีนอ่ะเล่นวันจันทร์แก๊งบอลก็วันจันทร์เหมือนกัน
อ่า
ใช่วันจันทร์
เวลาชนกันก็เลยแบบคิดว่าเออเดี๋ยวไว้ถ้าหาโอกาสว่างๆอะไรเงี้ยว่าจะไปแจมด้วยครับผม
ไม่มีคนเสียสละสลับกันว่าอันนี้ฉันไปขอไปบาส
ใช่ก็เหมือน feel แบบเราก็
รักพี่เสียดายน้องไง
ถ้าเราเออเราจะไปเข้าแก๊งบอลอะไรเราก็ต้องแบบมีวิธีอะไรหน่อยอะไรเงี้ยเพราะแบบอยู่ๆเราไปเล่นด้วยไม่ได้อะไรเงี้ยครับผม
ใช่
อ่ะความที่แบบว่าเราเล่นกันมาสามเรื่องแล้วเหมือนจองน้องทุกเรื่องเลยยังไงสิ
ครับผม ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบอ่าผู้กำกับผู้จัดหรือว่าทีมงานทุกคนแบบว่ายังไงอะเห็นมีนปิงอยู่ในสายตาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับที่แบบเรียกใช้งานพวกเราอะไรเงี้ยครับผม
ครับผม
จัดเห็นมีนปิงอยู่ในสายตาเราเห็นกันและกันอยู่ในสายตาไหม
อะไรนะครับ
ผู้จัดเห็นมีนปิงอยู่ในสายตาแต่เราเห็นกันและกันอยู่ในสายตาขนาด
อยู่โอ
อยู่ตลอดครับผมเออ
อยู่ในสายตานึกว่าใส่แว่น
อันนี้พอเขาบอกว่าเล่นคู่กันเนี่ยมีคิดเยอะไหมหรือรับเลย
ไม่ไม่ไม่คิดเลยก็แค่คิดว่าแบบเออก็ไปถามว่าผู้กำกับเขาอยากได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยก็เลยก็แบบได้ก็มาเลยอะไรเงี้ยก็เหมือนช่วยๆกันมากกว่าครับ
ไม่คิด ใช่ครับ
อย่างนี้เวลาเข้าซีนกันเนี่ยความที่แบบว่าแบบรู้ใจกันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยแบบยังไงบ้าง
คือมันก็ช่วยมันก็มีช่วยครับแต่บางทีแบบด้วยความที่บางอันบางซีนเขาก็ดูแบบเป็นมีนปิงมากเกินไปหรือว่าอะไรเงี้ยครับผมเขาอยากให้แบบเออให้อยากเห็น real อยากเห็นเซนอะไรจริงๆมันก็มีแบบซีนที่แบบโอเคบ้างกับไม่โอเคบ้างมันก็มีแบบปะปะปนปนกันไปครับผม
จริงอ่ะ พอได้คู่แบบกับทางนี้ตลอดอะไรเงี้ยเออเป็นยังไงบ้าง
ก็
ดูมือ
มันเรียกไงอ่ะแบบว่า มันเป็นเหมือนความสบายใจอย่างหนึ่งด้วยนะของสำหรับผมแบบว่า เวลามันจะมีฉากที่ต้องแบบต้องล้มต้องอะไรอย่างเงี้ยปิงรู้ว่าแบบพี่มีนรับปิงได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ล้มถูกจังหวะแน่นอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แบบว่าแบบ เออแบบจังหวะไหนที่มันจะแบบเสียวๆหน่อยอะไร
อันนี้ค่ะลองหน่อยสิล้มยังไง
แล้วก็เออเอออะไรอย่างเงี้ย
เอ
ครับผมประมาณนี้ประมาณนี้
อ
แล้วลมเข้ากล้องด้วยนะแบบเอาไปให้เป๊ะ
เออ
ไม่คือทางนี้เขาก็คอยบอกว่าจะต้องทำท่าไหนถึงจะสวยด้วยใช่ไหมจะล้มแบบไหนประสบการณ์คุณ
ใช่ใช่
ใช่
เยอะ
ใช่
เออน้องล้มท่ายังไงสวยสุด ต้องล้มใส่เราหรือเปล่า
ก็ ล้มอะไรก็ได้ที่ไม่ให้ผมเจ็บตัวด้วยอ่ะจริงๆเอาแค่นี้เลย
เออ
นะ อ่ะแล้วพอมันเป็นสามเรื่องที่มันอย่างเงี้ยแสดงว่า take เธอก็น้อยใช่ไหม take น้อยแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ปะ
ใช่ก็ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นครับผมเหมือนเราเข้าใจบทบาทมากขึ้นในแต่ละคนเพราะแต่ละคนก็ไปทำการบ้านของตัวเองมาดีอะไรเงี้ยครับ
แล้วแล้วอย่างเธอแต่ละเรื่องก็คือพลิกบทบาทกันไปแบบหลาย
ใช่เพราะตอนแรกนี่เป็นเพื่อนแล้วก็มาเป็นพี่แล้วก็เป็นนัก ยังไงเขาเรียกว่าอะไรนักศึกษา
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกก็แต่มันจะคนละ
ใช่
part กันเรื่องแรกจะเป็นแบบ part ในรั้วมหาลัย
ใช่ครับ
แต่เรื่องเนี้ยก็อยู่ในโรงเรียนมัธยมอยู่ครับผมก็จะเป็น
ใช่ เรื่องนี้เหมือนย้อนวัยอีกรอบ
เออต่างวัยใช่เหมือนย้อนวัยเลยเหมือนย้อนวัย
แต่สองคนก็คือยังอยู่ในวัยมัธยมได้นะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เฮ้ยขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวครับ
แหมพูดเหมือนมันอายุเยอะ
<laughs>
มีมีมีอันไหนมีแบบ
อ๋อ
แบบบทแบบไหนที่เราอยากเล่นคู่กันอีกบ้างแบบไหนดี
คือจริงๆผมชอบแบบพวกแบบแก๊งมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบอยู่คนละแก๊งกันแล้วมาเจอกันมาสู้กันหรือว่าอะไรเงี้ย
แต่มาเฟียมาเฟียก็เคยเล่นแล้ว
ใช่ ไม่แบบว่าอยากอยากเป็นแบบแต่นั้นมันไม่ใช่เป็นแก๊งแบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแก๊ง
อย่างนั้นแก๊งเล็ก
ใช่เราอยากเป็นแก๊งเป็นเจ้าพ่ออะไรอย่างเงี้ย
คนละแก๊งกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็มาเจอกัน
ปิงอ่ะปิงอ่ะอยากเล่นแบบไหนอันนี้เขาอยากเป็นมาเฟียสองแก๊งรวมกัน
อยากเป็นมาเฟีย
ๆอยากแบบว่า
อยากอยู่เฉย
อยากแบบ ก็ดูที่เขาเสนอมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเลือกกันอีกทีก็ได้
อ๋อแสดงว่าไม่เลือกขอแค่เล่นคู่กันก็คือได้หมด
ๆเออ
ก็
มาอยากเล่นบทอะไรเราเราอยากเล่นบทอะไรอยากเล่นแนวไหน
แล้วแต่ ก็ จริงๆก็อยากเล่นทุกอย่างอะนะแบบว่า แบบว่าถ้าสมมติเออแบบอยากลองทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแบบว่าถ้าเขาเสนออะไรมาก็แบบว่าอยากอยากลอง
อยากลองใช่ไหม
อ่า
ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
นอกจากนักกีฬานักเรียนนักศึกษาแล้วอยากเป็นนักอะไรอีกไหม
นักกิน
นัก อ่ะอ่ะนัก ก็ก็ได้นะ
นักกิน
ก็ก็ได้
อ๋ออ่ะงั้นฝากเลยค่ะค่ะเรื่องนี้เนาะรับรองว่าได้เห็นแบบว่านักบาสหล่อๆทั้งสอง
ใช่ครับผมก็ฝาก The Rebound เกมนี้เพื่อนายด้วยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ อี พี แรกจนจบ อี พี เลยนะครับผมก็อ่านักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานหนักมากนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ก็ ครับผมก็อ่าจะ on air ทุกวันพุธพฤหัสนะครับผมเวลาสองทุ่มนะครับดูได้ทางวิวที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีมีมีจะฝากอะไรธุรกิจธุรกิจส่วนธุรกิจส่วนตัวอะไรกันด้วยหรือเปล่า
อ๋อนี่ฝากเลย
อ๋อ ก็ฝากอ่าแบรนด์เสื้อเพมโมด้วยนะครับผมตอนนี้ออกไปสามคอลเลกชันแล้วนะครับตอนนี้กำลังซุ่มๆทำคอลเลกชันสี่อยู่ครับ
ครับผมก็ฝากอาร์เทมิสด้วยนะครับผม ก็ยังไม่มีสักคอลเลคชันที่จะออกนะครับ ก็ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไม่ขอบคุณครับ
นะครับ